สวัสดีเพื่อนๆชาวเล่าเรื่องบอลจีน พบกับผมอีกครั้งนะครับกับแอดหลินนะครับวันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่คนไทยเองก็ให้ความสนใจนะครับเนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยมีนักเตะต่างชาติรายหนึ่งนะครับวิกเตอร์คาโดโซใช่ไหมครับก็ออกมาให้ความสนใจที่อยากจะแปลงสัญชาตินะครับเพื่อจะมารับใช้ทีมชาติไทยของเรานะครับดังนั้นก็ต้องดูนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลไทยของเราเนี่ยจะตอบสนองกับเรื่องนี้อย่างไรคราวนี้ครับเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยครับที่เขาเองกำลังเร่งที่จะดำเนินการแปลงสัญชาตินักเตะเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับนับเป็นนักเตะแปลงสัญชาติแบบไม่มีเชื้อชาติคนที่หกของพวกเขาแล้วนะครับคนแรกที่เรารู้จักกันดีนะครับก็ติดทีมชาติไปก็คือเอลเคสันนะครับคนที่สองนะครับก็ลงสนามให้กับพวกเราได้เห็นไปแล้วนะครับก็คืออลันคาวันโยนะครับคนที่สามไล่ต่อๆกันมาเลยนะครับคือแฟร์นาตินโยนะครับจริงๆคนนี้เนี่ยถูกเรียกตัว เล่นทีมชาติแล้วนะครับแต่เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับเราเลยไม่เห็นผลงานของเขาในสนามนะครับในช่วงคัดบอลโลกที่ผ่านมาของทีมชาติจีนนะครับคนที่สี่เนี่ยคนนี้เนี่ยแปลงสัญชาติเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็น่าสงสารนิดนึงนะครับยังไม่เคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติเลยนะครับก็คืออารอยซิโอนะครับและคนสุดท้ายครับที่เป็นปัญหาและหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับก็คือริคาโดกุลานะครับต้องบอกอย่างนี้ครับริคาโดกุลาเนี่ยแปลงสัญชาติเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังติดเงื่อนไขบางอย่างอยู่นะครับจากทางฟีฟ่านะครับจึงยังไม่สามารถรับใช้ทีมชาติจีนได้นะครับเดี๋ยวเรื่องของริคาโดกุลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องราวของเขาในการแปลงสัญชาติรวมถึงกฎเงื่อนไขเนี่ยที่มันมีข้อผิดพลาดเนี่ยมันน่าสนใจนะครับและคนที่หกครับที่เขากำลังเร่งดำเนินการกันอยู่เนี่ยก็คือในส่วนของอาลันคาเด็ก หากเพื่อนๆนะครับสนใจเรื่องนโยบายการแปลงสัญชาตินักเตะของทางสมาคมฟุตบอลจีนนะครับรบกวนคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปแยกเอาไว้นะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ย ได้รับข้อมูลข่าวสารมากน้อยเพียงไหนนะครับกลัวว่าถ้าทำไปแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบนะครับถ้าถ้าเกิดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขามีนโยบายมีแนวคิดและการตอบสนองของแฟนบอลชาวจีนเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ยังไงรบกวนคอมเมนต์นิดนึงนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับอารันคาเด็กกันก่อนนะครับอารันคาเด็กเนี่ยเป็นศูนย์หน้าร่างโยงนะครับที่ย้ายเข้ามาเล่นให้กับชงชิ่งลี่ฟานในช่วงกลางปี สองพันสิบหก นะครับ และในตอนนั้นเนี่ยทางฉงชิ่งเนี่ยใช้เงินกว่า ห้า ล้านยูโรนะครับไปสู่ขอเจ้าตัวมาจากเซาเปาโลนะครับและเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะครับ อลัน คาเด็คเนี่ยก็เป็นนักเตะต่างชาติที่เป็นขวัญใจของกองเชียร์ทันทีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้หรูมากนะครับ ยิงไปถึง เจ็ด ประตูนะครับ จากการลงสนามเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้น และเข้าปีที่สองของอลัน คาเด็คครับ เจ้าตัวกลับทำผลงานได้ต่ำกว่าที่แฟนบอลคาดหวังไว้นะครับ เพราะฤดูกาลที่สองเนี่ยเขายิงได้เพียงแค่ สิบ ประตูเท่านั้นนะครับ จาก ยี่สิบเจ็ด นัดที่ลงสนามนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาแค่ สาม ประตู แต่ลงเล่นมากกว่าเดิมเนี่ยเกือบ สาม เท่าตัวนะครับ แม้ผลงานจะดูไม่เข้าตา แต่แฟนบอลเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าผลงานภาพรวมของสโมสรเนี่ยเรียกว่านักเตะทุกๆคนเนี่ยมีฟอร์ม drop กันลงไปนะครับ ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสโมสรเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางนะครับ คราวนี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ดีและเป็นฮีโร่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ครับ ในปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทัพหม้อไฟเทอร์โบเนี่ยลุ้นหนักมากนะครับที่จะตกชั้นนะครับ เพราะทั้งฤดูกาล สามสิบ นัดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง สิบสี่ นัดนะครับ แล้วต้องมาตัดสินกันนัดสุดท้ายนะครับ เขาเก็บสุดท้ายเนี่ยเขาเก็บได้เพียงแค่ สามสิบสอง คะแนนนะครับ ซึ่งมีคะแนนเท่ากับทีมที่ตกชั้น แต่มาตัดกันตรงที่ประตูได้เสียครับ แล้วอลัน คาเด็คนะครับในฤดูกาลเนี่ยเขาเหมาคนเดียวไปถึง สิบหก ประตูนะครับ และ สิบหก ประตูตรงนี้เนี่ยมันสามารถช่วยเรื่องประตูได้เสียของสโมสรได้นะครับ ทำให้ฉงชิ่งลี่ฟานเนี่ยก็ยังอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปนะครับ เรียกได้ว่าในปีที่สามเนี่ยก็ระเบิดฟอร์มขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งฤดูกาลยิงไปถึง สิบหก ประตูนะครับ คราวนี้ครับพอในปีที่สามครึ่งหรือปีที่สี่ของเขาเนี่ยเขาได้รับความไว้วางใจกับกุนซือนะครับ ซึ่งตอนนั้นได้เป็นจอร์ดี้คราฟนะครับ ก็ให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับ และเจ้าตัวเองก็ตอบแทนได้ดีนะครับ โดยการยิงไปถึง สิบสี่ ประตูทั้งฤดูกาลนะครับ กับบทบาทในการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลานะครับ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นทุกครั้งนะครับที่ได้ลงสนามนะครับ แล้วก็มีการเรียกเพื่อนให้จ่ายบอลนะครับวิ่งหาช่องทำทางตลอดนะครับ แล้วก็พาทีมเนี่ยกลับมาจบที่อันดับ สิบ ของฤดูกาลได้อีกครั้งหนึ่ง และในฤดูกาลล่าสุดนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เนี่ย เจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บเข้ามาแทรกแซงนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ จาก สิบห้า นัดที่มีโอกาสลงสนามเนี่ย เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มหรูนะครับ ยิงไปถึง เก้า ประตูนะครับ แล้วก็พาทีมเนี่ยทะยานขึ้นมาจบอยู่ที่อันดับ หก ของฤดูกาลได้สำเร็จนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ พอจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยทางฉงชิ่งลี่ฟานเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ทำให้สโมสรเนี่ยต้องตัดสินใจ ขายนักเตะศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ไปร่วมทัพกับเซินเจิ้น เอฟ ซี นะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเปิดมาแล้วเพียงแค่ ห้า นัดเนี่ยเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ยิงไปแล้ว สาม ประตูนะครับ
และเรื่องของการแปลงสัญชาติอลัน คาเด็คเนี่ยณปัจจุบันคือทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยกำลังยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าตัวพิจารณานะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผ่านเงื่อนไขของรัฐบาลจีนนะครับ ที่อาศัยและทำงานอยู่ในประเทศจีนครบ ห้า ปีพอดีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นครั้งแรกเนี่ยช่วงกรกฎาคมปี สองพันสิบหก นะครับ และตอนนี้เนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครบ ห้า ปีพอดีนะครับแล้วเจ้าตัวเองก็ผ่านเงื่อนไขของทางฟีฟ่านะครับ ก็คือว่าไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติดั้งเดิมนะครับ ก็คือบราซิลเนี่ยชุดใหญ่มาก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดแปลงสัญชาติสำเร็จเนี่ยเขาเองก็สามารถรับใช้ทีมชาติจีนได้เลย และจากการวิเคราะห์ของทีมงานเล่าเรื่องบอลจีน รวมถึงข้อมูลจากสายข่าวจากประเทศจีนเนี่ยเราเชื่อว่าอลัน คาเด็คนะครับจะตัดสินใจแปลงสัญชาติมารับใช้ทีมชาติจีนนะครับแต่ส่วนว่าเราจะเห็นเขา มาลงเตะในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าจะดำเนินการเอกสารเนี่ยทันหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ต้องลุ้นนะครับ อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆก็ต้องลุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทีมชาติจีนชุดนี้เนี่ยจะมีมิติในเกมการบุกมากขึ้นนะครับ ผมจะลองพูด คร่าวๆก่อนนะ แต่ว่าจะทำคลิปแยกออกไปนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการเล่นของทีมชาติจีนเนี่ย ถ้าใครสังเกตมาเนี่ยตอนหลีเถี่ยมาทำทีมเนี่ย การส่งบอลเท้าต่อเท้าเนี่ยจะมีมากขึ้นในการโยนยาวเข้าไปหรือการโยนแล้วให้กองหน้าโหม่งนะครับ เนื่องจากกองหน้าปัจจุบันที่เขาใช้เนี่ยนี่คือเอลเคสันนะครับ ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ ดังนั้นบอลเท้าสู่เท้าการทำชิ่งส่งเนี่ยจะมีให้เห็นมากกว่าแต่เมื่อได้อลัน คาเด็คที่เป็นกองหน้ารูปร่างสูงเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าการเล่นแบบฟุตบอลจีนดั้งเดิมเนี่ยที่โยน คิดอะไรไม่ออกโยนไปให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าแบบ target man รับบอลเอาไว้เนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมิติเกมการรุกของจีนจะมีมากขึ้น และตรงนี้เนี่ยด้วยความสูงของเขาเนี่ยก็สามารถใช้รูปร่างเนี่ยเพื่อเอาไปชนกับกองหลังของทีมชาติที่ต้องเจอก็คือทางญี่ปุ่นนะครับ ทางโอมาน ซาอุดิอาระเบีย เวียดนามอย่างเงี้ยได้แน่นอนครับ รวมถึงออสเตรเลียด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอลัน คาเด็คเนี่ยจะสามารถแปลงสัญชาติได้ทันหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้ครับก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าจะมีว่าที่นักเตะแปลงสัญชาติแบบไม่มีเชื้อชาติคนที่หกแล้วนะครับสำหรับทางฟุตบอลจีนนะครับ ส่วนทางฟุตบอลไทยว่ายังไงครับ ก็ต้องมาติดตามข่าวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลของฟุตบอลจีนมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเล่าเรื่องบอลจีนด้วยนะครับ สวัสดีครับ